ถอนใจของเราไม่ให้ออกไปเกี่ยวข้องกับโลกให้พ้นจากเรื่องโลกโลกเสีย ความวุ่นวายของใจของเราก็ไม่มีหรือความวุ่นวายในใจของเราก็ลดน้อยลงไปความวุ่นวายไม่มีใครต้องการ ทุกหัวใจต้องการปลอดภัยจากความวุ่นวายทั้งนั้น การบำเพ็ญภาวนาจึงมีความจำเป็นทุกราย ชาวบ้านชาววัดนักบวชฆราวาส ไม่อยู่กับคำบริกรรมไม่อยู่กับคำพุทธภาวนาแล้วใจจะเริ่มลุกคลุกคลานอยู่กับกระแสโลกอย่างนั้นตลอดกาลไปล้มลุกคลุกคลานอยู่กับเรื่องของโลกอย่างนั้นตลอดกาลไม่มีโอกาสที่จะพักนั่งไม่มีโอกาสที่จะได้หยุดยืน ไม่มีโอกาสที่จะได้หลับได้นอน เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานอยู่อย่างนั้นตลอดกาลตลอดเวลา ใจพ้นจากกระแสของโลกใจนั่งได้ใจยืนได้ใจนอนได้ เพราะมีพุทโธเป็นหลัก ท่านจึงว่าพุทธังสรณังคัจฉามิพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง